ครบจบธุรกิจทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ต้นทุนต่ำกำไรงาม เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ใช้งบในการลงทุนไม่สูง และยังสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ยิ่งต้นทุนต่ำมูลค่าของกำไรยิ่งสูงขึ้น เป็นโมเดลธุรกิจที่ไม่ได้เน้นกำไรต่อชิ้นมากนัก แต่จะเน้นจำนวนที่ขายได้มากกว่า แต่จะดีกว่าไหม หากสามารถหาสินค้าที่ต้นทุนต่ำได้ สามารถได้กำไรทั้งแบบต่อชิ้นและจำนวนที่ขายได้ โดย CTW CARGO จะพามาทำความรู้จักเมืองอี้อู ตลาดค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับโซนที่จำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ด ของใช้ภายในบ้าน สินค้าสำหรับร้านค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ที่ขายส่งกันเพียง หนึ่ง หยวน หรือประมาณไม่ถึง ห้า บาทเท่านั้น
อันนี้เราอยู่ในส่วนของหมวดของใช้ภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อฝอยขัดหม้อหรือว่าใครสนใจอยากจะทำธุรกิจทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่เป็นขายราคาเดียวแนะนำมากๆเลย ยกตัวอย่างอย่างตัวเนี้ยที่ถืออยู่นะคะ จะเป็นไม้แขวนเสื้อแบบที่เป็นเคลือบกับเป็นแบบสแตนเลสล้วน อย่างตัวเนี้ยคุณภาพดีหน่อยมีจำนวน แปด ชิ้นนะคะ จะราคามัดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาท ส่วนอันเนี้ยจะราคามัดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ขายส่งที่เขาขายอยู่จำนวนอยู่ที่ประมาณนะคะ หกสิบถึงห้าสิบ นะคะต่อหนึ่งลัง ทีนี้ในส่วนของด้านนู้นเป็นพวกฝอยขัดหม้อกันบ้าง ฝอยขัดหม้อนะคะ จะมีราคาอยู่ที่ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ สิบห้า บาทไม่ได้หมายถึงจำนวน ไม่ใช่หมายถึงแค่ชิ้นเดียวนะคะ สิบห้า บาทคือทั้งแผง ทั้งแผง สิบห้า บาทนะคะจำนวนสินค้าที่ส่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชิ้น มีสินค้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกฝอยขัดหม้อใช้ภายในห้องครัว ผ้าทำความสะอาดต่างๆนะคะ รวมไปถึงตัวนี้ของใช้ภายในห้องครัวอย่างเช่น อุปกรณ์การทำอาหาร อย่างตัวนี้จะราคาอยู่ที่ สองหยวนหรือว่าประมาณ สิบ บาทเท่านั้น แต่ว่าด้วยความที่สินค้ามันมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกอะเราอ่ะจะต้องสั่งในปริมาณที่มันเยอะนิดนึง อย่างตัวนี้เขาจะสั่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ ในส่วนของตัวแปรงนะคะ จะมีหลากหลายดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่เป็นหัว หัวบ้านแบบนี้หรือหัวแบบนี้นะคะ ตัวนี้บอกเอาแค่หัวนะ หัวจะราคาอยู่ที่มีราคาทั้งแบบ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทนะคะ ขั้นต่ำในการสั่งซื้อจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้นต่อหนึ่งลังนะคะ ตัวนี้ เข้ามาด้านในก็จะมีพวกไม้ม็อบไม้ถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะของเก็บแบบว่ากระจุกกระจิกนะคะ ตัวเนี้ยเอาจริงไม่จำเป็นต้องแค่ว่าเปิดร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทก็ได้ มันสามารถเปิดเป็นแบบ gift shop ที่ขายพวกสินค้าภายในบ้านก็ได้ อย่างที่เขาฮิตๆกันก็จะเป็นแบบไม้ถูพื้นที่สามารถซักซักแล้วก็บิดน้ำไปด้วยในตัวเวลาเราถูเราจะได้ไม่ต้องมือเปื้อนใช่ไหมก็จะราคาถูกมากๆ ส่วนใหญ่สินค้าที่เป็นของใช้ในบ้านราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่แบบหนึ่งหยวนจนถึงแบบสิบหยวนยี่สิบหยวนเลย คือจะไม่มีเกินนี้นะคะ ยกเว้นแต่สินค้าจะเป็นงานแบบคุณภาพดีๆเลย เยอะมากๆในนี้นะคะ อาทีเนี้ยเรามาเสาะหาร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทของจริงให้กับทุกคนแล้วนะคะ อันนี้หามาให้แล้วต้นทุนถูกมากๆนะคะ เป็นร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทที่มีคำว่าทุกอย่าง ยี่สิบ บาทจริงๆไม่ว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อฝอยขัดหม้อนะคะ หรือว่าจะเป็นสปันตัวฟอดตัวเอาไว้ล้างจานแบบนี้ปัดฝุ่นหรือว่าของใช้ภายในบ้านอย่างอื่น ช้อนอะไรทุกอย่างเอาเป็นว่าทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อยากฟังต้นทุนกันไหม ต้นทุนสินค้าในร้านนี้นะคะแทบเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่ง หยวนเท่านั้นหรือว่า ห้า บาทค่ะ แล้วก็สินค้าขั้นต่ำสามารถสั่งได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น สามร้อย ชิ้น แล้วก็ หนึ่งพัน ชิ้นเลย ยิ่งสั่งเยอะยิ่งราคาถูกมากๆนะคะ คือ หนึ่ง หยวนทุกคน หนึ่ง หยวนตีเป็นเงินไทยเรทคนนี้คูณ ห้า ไปก็คืออยู่ที่ชิ้นละ ห้า บาท แล้วถ้าคุณเอาสินค้าไปขายในราคา ยี่สิบ บาท ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนนะคะ สินค้ามีหลากหลายมากอ่ะเขามีให้เลือกมีถุงมือมีเชือก นะคะ ขวดน้ำกิ๊บหนีบผ้าคือมีหมดเลยของใช้ภายในบ้านหรือว่าพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ คือมีหมดเลยนะคะ หรือว่าอย่างเงี้ย อ่ะกระทะทอดไข่ดาวอย่างเงี้ยค่ะ ของใช้ภายในครัวเอาเป็นว่าสินค้าภายในบ้านที่ทุกคนใช้กันอะที่ทุกคนพอจะนึกออกอะที่นี่มีหมดเลยนะคะ แล้วราคาคือถูกมากๆ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง หยวนเท่านั้น แล้วสินค้าราคาขั้นต่ำในการสั่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สามร้อย จนถึงพันเลยนะคะ อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาทต้องมาที่ อี อู เท่านั้นค่ะ
การทำธุรกิจทุกอย่าง ยี่สิบ บาท นับว่าเป็นธุรกิจที่น่าลงทุน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการขายสินค้า แต่ยังไม่มีไอเดียในด้านของประเภทสินค้าที่จะนำมาขาย นอกจากนี้ยังขายได้ง่าย งบลงทุนไม่สูง ซึ่งหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจดังกล่าว คือการบริหารและควบคุมเงินลงทุนไม่ให้มากจนเกินไป อย่าลืมกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย หากสนใจเดินตลาดค้าส่งที่เมืองอี้อู ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะพาคุณเดินตลาดและเจรจาร้านค้าที่ประเทศจีน รวมไปถึงบริการจองโรงแรมและรถรับส่ง ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบในราคาที่ตรงใจ
CTW CARGO.